สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกบ้านสวนเราฝัน วันนี้ลุงขวัญจะพามาชมต้นตีนเป็ดแดง ตีนเป็ดแดงก็เป็นอีก พันธุ์หนึ่งนะครับ ต่างกับตีนเป็ดที่มีทั่วไปนะ อันนี้เขาจะมีดอกด้วยเห็นไหมครับ ดอกกำลังตูมออกมา ลักษณะโดยทั่วไปเขาก็จะสูงประมาณนี้ครับ 3 เมตร ต้นนี้ปลูกมาประมาณ 3 ปีจะครบ 3 ปีแล้ว ก็อยู่ที่ประมาณ 2 เมตรกว่าๆลุงขวัญปลูกไว้ตั้งแต่ตอนที่มาซื้อที่ตรงนี้ทำสวนกับป้าส้มนะครับ แล้วเราก็ใช้โพลิเมอร์ลงไป รองที่ ก้นหลุมก่อนที่จะปลูกเขา เพราะตอนนั้นยังไม่มีน้ำมาก ยังไม่ได้ทำระบบน้ำ อาศัยมาทีก็รดน้ำที แต่ก็ด้วยความที่เขาเป็นพืชทนแล้งนะครับ เป็นพืชที่ทนแล้งทนร้อนชอบ แดด ร้อนๆแบบเนี้ยอยู่ได้สบายมาก เป็นไม้พุ่มอยู่ได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็นนะครับ ที่ร่มก็ได้ กลางแจ้งก็ได้ กลางแจ้งดูเหมือนเขาจะชอบนะ เขาก็จะออกใบแตกกิ่งแตกออกมาเรื่อยๆเลย ตัวใบเขาก็ ตอนออกใหม่ๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สีเขียวๆแล้วมีก้านแดงอยู่ข้างใน มีสีม่วงๆอมแดงอมม่วงเนี่ยนะครับ อยู่ข้างใน ใบยอดที่แตกออกก็จะเป็นสีลักษณะนี้เลย พอใบที่แก่แล้วก็จะเป็นสีเขียวๆ ใบออกใหม่จะเป็นสี อมๆม่วงๆแดงๆอย่างนี้ นะถึงเรียกว่าตีนเป็ดแดง ตัวลำต้นเขากับตัวกิ่งก็จะเป็นแบบประเภทอมน้ำนะครับ กิ่งอ่อน ลมแรงลมมายังไงก็ลู่ไปตามสบายมาก ไม่ต้องกลัวหักไม่ต้องกลัวนั่นเลยนะครับ แล้วก็ช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะออกดอกได้ดี สังเกตนี่ ดูดอกเขานะครับ ดอกเขาจะสวย ตอนบานเนี่ยจะเหมือนลีลาวดีอะไรประมาณนั้นเลย แต่ว่าเขาจะมีดอกตูมอยู่ข้างบน เสร็จแล้วก็จะมีกลีบล่างรองอยู่อีกชั้นหนึ่งเห็นไหมครับ ก็จะมีก้านเป็นทรงหลอดเนี่ยต่อกลีบล่างอยู่ ยาวประมาณ 3 เซนได้มั้งประมาณนั้น ตัวดอกก็พอบานเต็มที่ก็จะเป็นสีขาวๆ นี่เดี๋ยวจะให้ดูดอกที่บานนั้นนะครับ นี่ ดอกนี้ก็บานแล้ว นะครับ ด้านหลังจะเป็นขาวด้านบนจะเป็นสีชมพูอมแดง ประมาณนั้นเลย พอเขาร่วงปั๊บก็จะเหลือตัวฐานกลีบที่ยังอยู่ ตัวต้นตีนเป็ดแดงก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ เวลาเดินเข้ามาใกล้ๆเนี่ย จะไม่เหมือนกับต้นตีนเป็ดที่เป็นลูกตูมๆต้นเขียวๆใหญ่ๆนั่นอีกพันหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะมีได้กลิ่นอ่อนๆน้ำหอม ปลูกไว้นะครับ ก็จะเป็นร่มเงาได้ถ้าอยู่ใกล้บ้านนะครับ อีกหน่อยพอเขาต้นพุ่มใหญ่แล้วเนี่ย ก็จะให้ร่มเงา นั่งทำโต๊ะทำอะไรข้างล่างได้ แต่ก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะ เพราะเขาไม่ได้โตเร็วพรวดพราดเหมือนต้นอื่นนะครับ ตีนเป็ดแดงเขาจะค่อยๆโต โดยลักษณะ ของเขาแล้ว พืชพวกนี้ ส่วนใหญ่นะครับ พวกที่สามารถทนแดดทนร้อนเนี่ย แล้วมีดอกสวยๆเนี่ย จะสังเกตได้เลยว่ามักจะมาจากแถบ เม็กซิโก แถบอเมริกาใต้ แถวนั้นนะครับ ประเทศ เม็กซิโกแถวนั้น เหมือนกับทานตะวันเม็กซิกันนะเห็นไหมครับ นั่นก็มาจากอเมริกาใต้ พวกนี้จะให้ดอกสีสันสวย แล้วก็ ทนแดดทนร้อน แล้วก็ชอบดินร่วนซุยเหมือนกันพวกนี้ ไม่ต้องให้น้ำเยอะ ตีนเป็ดแดงนี่ไม่ต้องให้น้ำเยอะสามารถอยู่ได้ ตอนนั้นลุงขวัญมากันทีก็ บางทีก็2ที่ช่วงตอนนั้นโควิด ช่วงแรกๆมาไม่ค่อยได้ ก็ใส่โพลิเมอร์แล้วก็ทิ้งไว้เลย กว่าจะมาอีกทีก็2เดือนนู่นเนอะ ก็อยู่ได้ ตอนแรกก็กลัวเขาจะไม่รอดเหมือนกัน พอได้ฝนได้อะไรเขาก็ไปเรื่อยๆ โตมาเรื่อยๆ แข็งแรงมาอย่างนี้ ไม่มีทีท่าว่าจะ เหี่ยวแห้งอะไรอย่างนั้นให้เห็น แต่เขาจะโตช้า โตช้ากว่าต้นอื่น ไม่เหมือนต้น เหลืองปรีดียาธรนะครับ ที่จะโตเร็วพอได้ที่ป๊อปพรวดพลาดเลยนั่น สูงขึ้นไปประมาณ 4-5 เมตรได้แล้ว ฮะ ปลูกพร้อมกันเลย ปลูกพร้อมกับต้นตีนเป็ดแดงนี่แหละ เพราะว่าทั้งสองชนิดนี้เขาเป็นประเภท สู้แดด สีทนได้ประมาณนั้น เห็นไหมครับ เขาจะพลิ้วเวลานั่งดูนะ ลุงขวัญนั่งแล้วก็นั่งดูเขาเนี่ย เวลาเขาลู่ลมนะ สวยๆ ยิ่งคู่กับ ต้นไผ่ ที่ทำไว้เป็นแนว เป็นทางต่อจากเขาเนี่ย มันก็จะลู่ไปด้วยกันสวยเลย ครับ เนี่ยแหละครับ ต้นตีนเป็ดแดง ถ้ามีโอกาสก็ลองปลูกไว้นะครับ ให้ร่มให้เงา แล้วก็ให้ดอก มีกลิ่นอ่อนๆ สบายๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วทิ้งๆขว้างๆนะครับ เราก็ต้องดูแลเขา สำหรับวันนี้ก็ ลาไปกับต้นตีนเป็ดแดงนะครับ ตีนเป็ดแดง สวยๆ แดงจริงๆด้วย แต่พอโตไปก็เริ่มเขียว สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ลาไปด้วยต้นตีนเป็ดแดงครับ เราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นต้นอะไรนั้นไว้เจอกันครับ วันนี้สวัสดีครับ บาย